บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอ เปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระคัมภเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุโม ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักขวาเหสุ อัตตาคัจฉตุเทวตา สัทธัมมังมุนิรัชสะสุตตะสุกาโมกขทัง สักเคกาเมจะริเตสิริตะรัตเถจะริเขวิมาเน ทีเปตะรัตเถจะคาเมตะรุนุขหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจัญญาตุเทวาชะละมะลีสิริวะสะเม ยันขะคันธันพานาคาสันติตาสันติยังมุนิระสัจจนังสาธโมเมสุทัตตุธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมนัสสกวนกาโลอะยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติทิกาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพาปานินังปูเรตวาปารมิสัพพาปัตโตสัพโพภิพุทธมังเอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพุทปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินังปูเรตวาปารมิสัพพาปัตโตพุทโธพุทธิตมังเอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขีสุขายะสัพพาปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมมาพุทธิพุทธมังเอเตนะสัจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง สมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสัทเทนะ สิทธิง ปัญจะมะเทหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อารันเตหิ สัตตาหิ จาราคโตติหิ เทวตาเยภุเยนะ สัมปติตา โหนติ คถาสตัง ทัตนายา ภิกขุสังฆจา อะถะโข จตุนัง ทวานกานิกานัง เทวานัง อัตตระโหสิ อะถะโข ภะคะวา สักเคสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสัทเทนะ สิทธิง ปัญจะมะเทหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อารันเตหิ สัตตาหิ จาราคโตติหิ เทวตาเยภุเยนะ สัมปติตาโหนติ คถาคตัง ทัตนายา ภิกขุสังฆจา ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะ ภะคะวาเตนุสังกเมยายมะอุปสิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัฏฐาคถา ภาลสาติ อัตโขตาเทวตาเสยมาติภพาพะโลปุริโสสมาชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาชิตังวาพาหัง สามาเชยะเอวะเมวะสุวาทเสสุเทวสุอัตตระหิตาภะคะวะโตปุริโตปุริหารสุ อัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิธาเตตวาอกะมันตังอัตสุเว อิทะสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวานะสมิงเทวกายาสมคตาธัมมะ คัมหะอิมังธัมมสมยัง ทิตา เยวะอปปาริสักติตาสังคติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัสสะภิกขโวสัทธามหาสุจิตตะอัตโนอุชุกามะกสุสารถิวะเนตานิตะเหตวาอินทนะลียานิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาลิขังเชตวาภริขัง อินทลีขังโหหะมาชาเตจรันติสุวิมาลาจะคุตาจะตุตาสุตุนาคติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยกิจิพุทธังสรณังคตาเตนิสัน ติอายายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังภูริภูริสัตติ อัตโขภะคะวาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทักขสุโลกตาตุสุเทวตาสัมปติตาโหนติคาถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆจา เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตานัตถานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตนังอัปปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาอเหสุงเถยะมาติไมหังอัตตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอติตานัตถานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตนังอัปปริมาวะเยวะ เทวตาสัมปติตาภวิสันติเสยะไมติไมหังอัตตะระหิอาจากขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิตตนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุตกะสุตกังมานะสิกโรธะภาลิสามิติเอวันปันเตโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสสามิ ยะถาภุมมา กปิลสิตา เยสิริคัมภลัง ปะหิหัตตาสมาหิตา ปุนถุสีหะวะสะลินา โพหับมาปะ พาภินุโน โอทาตมานะสาสุทธาวิปัสสนาวิมาลา ภิโยปัญจสเตนะตเววะเน กปิลวัฏเว ตโต อามันตยิสถาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตนะสะภิกขโวเตจะอภิกขมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะระหุญาณังอามันัสสานัทธานัง เอเปเกนัตถนัตถถุง สหสังอัฏฐสัตตลิงตัสสะเอเกสหสานังอามานัสสานัทธานัง ทัสสะถุง เอเปเกนัตถมัตตขุง ทิพาสภาพหุอหุง จัสสะสัพพังอภิยายาวะขิตวานะจักขุมาตโตมัจจหิสถาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตนะถาภิกขโวเยโวหังกิตนิสามิ ติริหิอนุสัพพโสสหสหัสสายักขาคุมมากัปปิละกัปปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง ชหสหัสสาเหมาวตายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง สัตตาศิลาสิหัสหัสสายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง อิจเจเตโสสหสหัสสายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง เวสมิตตาปัจจสตายักขานานัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง กุมพิโรราชกหิโกเวพุทธสะวิเนสนัง พิโยนังสหสหสังยักขานังปริปุรสติ กุมพิโรราชกหิโกโสภคะสามิตังวานัง ปุริมัตตทิสังราชารัตตรัตโถปัสสติ กันทาพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตสิตัสสะภาโว อินทนามามัทธปะไหลทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหตปัสสติ คุณทาพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตสิตัสสะภาโวอินทนามามัทธปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตสิตัสสะภาโว อินทนามามัทธปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติ นา ยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตสิตัสสะภาโว อินทนามามัทธปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกมุงภิกขุนังสามิตังวานัง ปุริมัตตทิสังรัตตรัตโถทักขิเนระวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตเตจตุโรทิสาทัฏฐานมานาอัตสุเวนะกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาตถามายากุเวเนตุเวเนตุวิถุจะวิถุโทสหะ จันทโนกาลเสโถจะคินนทันตุนิทันตุจะปมาโทโอปมัญโยจะ เทวสุตโตจะมาติริจิตตาเสโนจะกันทันโพนะโอราชานะโนสโภ อาคูปัญจสิโขจะวะคิมพลูสุวิยทัสสาเอเตจันเยนะราชาโนคันธันพันราชุพิโททมานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูนาสภานาคาเวสราชหะจหกากัมพลตัตตราอาคูปายคะสหยาติภิยามุนารัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสัมมิตังวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาภคิวิขิวิถุทะจักขุ เหหายสาเตวัติมจิตตาจิตตาสุปตา อิติ เตสะนามัง ปะหิยตานาคานมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนันสารัตถมกสุพุทธัง จิตตาวัติหะเทนะอสุทังอสุราสิตาภาตโลวาสเต อิทิมันโตยสัตติโนกาลกัญชามหามิสมังอสุราทาวนาคสาเวปจิจิจปจิจิจะปะหาราโทมนุจิสหะ สัจจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรมหานกาหิตวาภลิงเนสังพาหุภารัตตาลักขะมุงสสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัทวีสเตโชวายโยธาทัคคะละมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโน อิทิมันโตชุเตมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาจะสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันตมาคูปุริขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตานักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันทวหัสกาวาสนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุริทโททะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาชาลคลีสิริวะหาริหกาจะโรชาจะ อุมาปุปาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรลุลุจิลาอาคูอาคู วาสเวสิโน ทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมาทิฏฐาปโทสิกา อาถาคูหาลโยเทวา เยจะโลหิสวาสิโน ปาลาคะมหาปาลาคะอาคูเทวายสัสสิโน ทะเลเตทะเลทากายาสพเพนะนัตตวัติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโทธมานาภิกขมงภิกขุนังสามิตังวนัง สุกากรหาอรุณาอาคูเวนะคสาสหโอทกตัณหาปโมคลาอาคูเทววิจักขสนาสทามตาจะหาคารชามิสกาจะยสัสสิโน สะทยังอาขาปชุมโนโยทิสาอภิวัสสิทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมงภิกขุนังสามิตังวนัง เขมิดาดุสิตามายากันทกาจะยสัสสิโน สัมผัตตกาจะมาลาเสฏฐาโชจิมานาจะอัสวา นิพมารตีติโนอาคูอาถาคูปณิมาลิตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกขมงภิกขุนังสามิตังวนัง เศรษเถเตเท เทวนิยากายาสัพเพนะนัตตวัติโน นามันวเนยะอาขันฉุงเยจันเยสัสสิหาสหะปาวุชามะขีลังโอทัคคนานัสสวัง ทักเขโครัตตตลังนาคันจตวะอธิตาสิตังสพัมมาปปามะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะกะนังกุมาโลติโสจะโสภคะสมิตังวนัง สหพัมมามะโกลนังมหพัมมามติตานัตถิอุปปันนโตชุติมันโตพิสมากายโยยัสสติโสทะเลสละอิตลาอาคูเปจะกะวัสติโน เตจะ มัตตาโตอาขาปหาริปาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวภมะระเกมะระเสนาภิกามิปัสสะกันทัสสะมติยัง เอถะคันทัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมถุโวตะมันตาปริวาเลถะมาโววินจิตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตรามหาจะ สะลังกัตตวานะภาระวังอัฏฐาปาวุสโกเมโคตัฏฐายันโตสุวิชโกตัฏฐะโสปาวุตตวติ กะนาโทอะสะยังวเสเตถะสัพพังอภิยายาวคิตมานะจักขุมาตโตมันติสสาสาวเกสรเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอภิกรรมะกลุงสุตวาพุทธสัสสนัง วิตะสังคาหิปะกะมงเต เนสังโลมันปิอัจจยงตเพวิธิสังคามาพิรติตายสัตติโนโทตันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตตาติ